โอมมือขึ้นให้เก้าครับ
ผู้ติดตามขึ้นทุกวัน
สวยสิบเต็มสิบ
ผมมีคลิป มีรองเท้า สี่ชิ้น เฮ้ยมันเป็นเลย
สวย นี่ครับตีเปลี่ยน
ไม่
ธนนท์มนตรี
แต่ไม่ซ้อม
นี่ครับ
อาจจะไหว ไว้
ปื้มเหรอครับโมปื้ม ตอนนี้นั่งทำใจอยู่ครับ ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ไปแข่งอ้าวถ้าแข่งพร้อมกันก็ไม่ได้ดิ เขารู้ที่หลังเอาแบนเลยนะ
ไม่ก็ ต้องให้ปื้มเป็นตัวสำรองของทีมหนึ่งอะ แมตช์ไหนคุณไม่ไหวก็เปลี่ยนได้
เราผมได้โทรศัพท์มา
เข้าอัดแม่งเลย
ปูยกขึ้นมา สองแต้ม คอสเคยเล่นให้น้ำพดไหมคอส
ไม่ได้แต่นัตติ
<laughs> เคยเล่นให้แต่นาติครับ <laughs> คอสบอก หรือว่า สวยกว่า ฮะ
รู้ซึ้งดีแล้ว
เก้านี่ครับตีติดโอ้ย เก้านี่ครับตีติดโอ้ย รับสองแต้มมา ยกขึ้นมาใหม่ลูกนี้เอาเปลี่ยนโอ้โหกันลูกตีด้วย เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนฟอร์มแล้วคอสเอาตีโดนลูกบน วันไหนประมาณวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้ครับกลางเดือน สวย เอาครับลูกนี
เก้า
้
ไม่อยู่ครับเขาบอกเป็นนักเขาบอก
งอ
เจ้า
เอาเปลี่ยนอ๋อทำไรอ่ะ
ช่างมันช่างมัน
คอสตีช็อตด้วยครับ ตีช็อตด้วยครับ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ทีมคู่กับเพิ่ม
อ้าวได้
นักใจนักกีฬา
สวยนี่ครับคอส ทั้งตีทั้งวางได้ครับ
ตั้งอยู่ตรงโทรศัพท์
ก็เหมือนก่อนที่ไปแข่งกับเพชรอะ
โอมสวยกว่าไหม
ฟอร์มที่ยังไม่มาใช่ปะ ไม่เปลี่ยน
อ๋อตามแต้ม
เปล่า มากับพี่แตงอ่ะเอ้ย
มวย
เอาตีติดครับ
เอ้าตีติดครับ
เก้า
ยาไอยาพารา แค่ปวดหัวไม่ได้แค่ไม่ได้ปวดแขน
สวยเปลี่ยน เฮ้ยทำไมไม่ไหลออกกัน เก้านี่ครับ กี่แต้มอ่ะ เก้านี่ครับ กี่แต้มอ่ะ สองแต้มครับ ลูกนี้เปลี่ยน บอกเทคนิคการตีติดหน่อย นี่ครับโอ้ยสวย เปลี่ยน ต้องไหลตรงๆครับคอสลูกนี้ วางมาอยู่นะครับสวยโอ้ย เอาครับมาดูก้าวจะตีติดให้ดูครับ ติดติดครับ ก้าวยกมา อืมสกิดเปลี่ยนก็โอเคอยู่นะครับสกิดเปลี่ยนเอา ครูน่าจะติดรายการใหญ่ที่สุราษฎร์ครับรายการระดับประเทศนี่ครับตีเต็มหัวหัวครับภูสองแต้มในสนาม เก้ายก ขึ้นมาลูกนี้ ตัดแต้มไหมหรือเปลี่ยนเลย น่าจะเปลี่ยนเลยครับ เอาช็อตลูกตัวเองเหลือหนึ่ง
เตะได้ปะ
กีฬาเนี่ยการเรียนดีขึ้นทุกคนครับ เพราะว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้น นี่ครับโอ้ย
แม่
เก้าครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ ขึ้นแท่นแล้ว